กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม GTA san andreas นะครับ อันดับแรกนะครับก็ไปที่ Google นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ กดว่า แป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ กดคำว่าดาวน์โหลดครับ ปั๊บ แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็เลือกไฟล์ที่คุณจะเก็บนะครับ แล้วก็บันทึก แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดครับ แต่ว่าผมได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็มาที่คอมพิวเตอร์ครับ ในดีไปที่ ไฟล์ที่คุณเก็บไว้นะครับ จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เนี่ยจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วก็แตกไฟล์ แต่ว่าผมไม่แตกไฟล์แล้วนะครับ แต่ไฟล์ก็จะได้ GTA san ตัวนี้มานะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็กดเข้าไป นี่ครับ เข้าเกมได้เลยนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยว ครับ ก็เข้าเกมได้นะครับ เราจะลองเล่น นะครับ ก็จะลองเล่นให้ดูกัน นี่ครับ ก็เล่นได้นะครับ นี่ครับ สำหรับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ